เรามาดูความสวยแบบสะกดนะฮะของซงเฮเคียวนะครับมีการบินไปร่วมงานเครื่องประดับแบรนด์หรูที่ปารีสครับ นักแสดงสาวครับซงเฮเคียวครับได้เดินทางไปร่วมงานอีเวนต์เครื่องประดับสุดหรู Onde et Merveilles de Social ขอไปครับ The Chaumet New High Jewelry Collection นะครับซึ่งจัดขึ้นที่กรุงปารีสเมื่อวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ โดยซงเฮเคียวไปร่วมงานในฐานะที่เธอเป็น brand ambassador ของแบรนด์ Chaumet นะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับ เดรสสายเดี่ยวสีดำสร้อยคอและต่างหูของแบรนด์ Chaumet นะครับที่เธอสวมไปร่วมงานช่วยเสริมความสวยของเธอที่ดูแล้วก็ สง่างามยิ่งขึ้นครับส่งผลให้เธอกลายเป็นดาวเด่นประจำงานไปโดยปริยายโดยแฟนๆได้ชื่นชมนะฮะคอมเมนต์ความงามของซงเฮเคียวว่าเป็นความสวยงามที่กลายเป็นตำนานเป็นนางฟ้าที่มีชีวิตอยู่จริงๆในโลกใบนี้ไปจนถึงเสียงชื่นชมของแฟนๆที่บอกว่าเวลาที่ล่วงเลยไปไม่อาจทำให้รูปร่างหน้าตาของเธอร่วงโรยลงเลยแม้แต่น้อยครับโดยในงานอีเวนต์งานนี้ครับซงเฮเคียวก็ได้พบกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกหลายคนเลยครับซึ่งในนั้นก็คือนักแสดงฮอลลีวูดอย่างไดแอนครูเกอร์ครับที่ซงเฮเคียวก็มีการถ่ายรูปคู่ไปด้วย นี่สวยงามจริงๆ
ค่ะ